สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากินบุฟเฟ่ปิ้งย่างนะคะ ที่บุฟเฟ่ควีนจ้าอยู่ซุนีเดอร์มี สอง ราคากับสิมีราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ สามร้อยยี่สิบเก้า นะคะ นี่คือรายเมนูอาหารนะคะ ก็คือบุฟเฟ่ทะเลนั่นเองนะคะ เน้นซีฟู้ดเด้อมื้อนี้วันนี้มาเน้นซีฟู้ดค่ะ ก็มีกุ้ง มีปลาหมึก มีปู มีหอยต่างๆนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นพวกอาอาหารปรุงสุกสำเร็จรูปแล้วเนาะ ด้านน้ำจิ้มก็มีเยอะแยะมากมาย everything ให้เลือกเลยนะคะสิบอกว่าน้ำจิ้มหมูกระทะสูตรโคราชคืออร่อยมาก the best มาก อันนี้ก็เป็นฝั่งของอ่าเนื้อต่างๆนะคะ เนื้อสัตว์ต่างๆ แล้วก็ผักเผือกผลมงผลไม้นะคะสิบอกว่าอาหารเขาสดแห้ง ดิฉันก็ตักมาประมาณนี้พอประมาณ รอบแรกกับพอประมาณก่อนนะคะ รอบสองรอบสามกะบ่ได้ทายให้เบิ่งเนาะ อันนี้คือเนื้อหมกเนื้ออย่างสักอย่างเนี่ยเป็นเนื้อวัวอร่อยมาก สิบอกให้ว่าแซ่บแล้วก็คือหนวดหมึกยักษ์นี่คือ the best มากเลย แล้วก็กุ้งลายเสือคือตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มแล้วก็คือคุ้มมากจะบอกว่ามากินแค่กุ้งลายเสือก็คุ้มแล้วแก เขามีกุ้งดองน้ำปลาให้กินด้วยนะจ๊ะ อยู่ในบุฟเฟ่ต์นะคะ แต่ถ้าสมมติเพิ่มราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะได้แซลมอนเนาะ เดี๋ยวเรามาซิมกุ้งดองน้ำปลากันเลย อืม เข้าไป น้ำลายไหลละสิ อร่อยมากเธอ กุ้งดองน้ำปลารสชาติดี น้ำดองกลมกล่อม มาอันนี้คือเป็นเนื้อสันคอย่างนะคะ นี่คือน้ำจิ้มหมูกระทะสูตรโคราชที่ดิฉันตักมาจะบอกว่ามันอร่อยมาก มาค่ะ เราก็ต้องกินหมูสามชั้น หมูสามชั้นตุยลงไป เปล่ากันพี่น้องมันห่อน อร่อยมาก สิบอกว่าแซ่บมากเลย อันนี้คือหนวดหมึกเธอ จะบอกว่าซีฟู้ดของเขาที่นี่คือสดมาก คือหนวดหมึกจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาคือมัน the best มันดี เขามีน้ำจิ้มหลายอย่างตามที่บอกได้ลองเลือกเอา ส่วนที่บอกตั้งแต่แรกนะว่าดิฉันมาเน้นกุ้งค่ะ ดิฉันก็เอากุ้งมาจุกๆเลยจ้าพี่น้อง คือกุ้งลายเสือก็คุ้มแล้วแกสามสองเก้าอ่ะ คิดดู คือมันคุ้มมาก มาเดี๋ยวเรามาซิมกุ้งกันเลยค่ะ กุ้งตัวใหญ่เนื้อเด้งคือสดมากอะแกหวานจ่วยพี่น้อง ตุยน้ำจิ้มเข้าไป อ่า ยั่วๆจ้า เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้อง จะบอกว่าอร่อยมากอยู่ซุนีนะคะ ชั้นหนึ่ง เพื่อนๆลองเดินหาดูนะบุฟเฟ่ควีน search ดูในเพจก็ได้เนาะ อ่ะ ดิฉันก็ทำการฟาดเรียบร้อยแล้ว เป็นจังไดพี่น้อง กองเจ๋งเพ่งอยู่ อันนี้ยังบ่รวมกับที่พนักงานเขาเก็บไปนะพี่น้อง เขาเก็บไปก่อนหน้านั้นแล้ว